ก็มีทั้งไวน์ทั้งแชมเปญ ราคาล่าสุด ของเมืองไทย ดูแบรนด์อะไรใครชอบยังไงก็ดูกันแล้วกัน แต่ดูเหมือนแชมเปญนะ บางรุ่นก็ยังไม่เคย ดื่ม โอ้โหเยอะมากจนไม่รู้จะรุ่นไหนเลยนะ ต้องดูกันเอาเอง มีทั้งไวน์กับแชมเปญนั่นแหละ บอกตรงๆว่าทุกอย่างยังดื่มไม่ครบ อันนี้อยู่ในตู้เลยพร้อมเลยอันนี้ไวน์นะไวน์ขาวไวน์แดง แต่ถ้าจะให้ดูจนหมดนี่ความรู้คงไม่รู้หมดนะ รู้เป็นบางรุ่นเท่านั้นเอง ก็คือแค่ให้ดูรู้ ราคาปัจจุบันว่า ล่าสุดราคาใน ซุปเปอร์มาร์เก็ต ก็ดูแล้วกันใครถนัดรุ่นไหนชอบรุ่นไหนที่ว่าซื้อกันประจำก็ดูราคาไว้ว่า ไวน์ขาวไวน์แดงแชมเปญ ราคาล่าสุด ในซุปเปอร์ ใน เซ็นทรัล ท่านก็คือในท็อปใช่ไหม จะเลือกรุ่นไหนเนี่ยก็ดู ทั่วโลกเลยล่ะ ถ้าคนเคยดื่มแล้วก็ จะรู้ว่ารุ่นไหนราคายังไงมันถูกหรือแพง โอ้ยมีเป็นร้อยยี่ห้อ เท่าที่เห็นก็มี สูงสุด 2,000 กว่าบาท นี่นะโพม่าเลยนะมีโพม่านี่เท่าไหร่ โอ้เกือบ 1,800 นะ นี่เป็นไวน์ป่ะไวน์ น่าจะไวน์แดง โพม่า ถ้าอย่างนี้ก็คงไปเลือกกันได้นะ โอ้มีแบบก๊อกเติมด้วย ไม่ได้เป็นขวด เป็นเติม
ใส่กันเลย
ก็คือเป็นแพ็คแบบ โอ้จะหาเยอะเยอะขนาดนี้นี่ หายากนะ อันนี้เยอะ เยอะกว่าในสนามบินอีกนะ สนามบินที่ปลอดภาษีอ่ะ โอ้โห โอ้โหถ้ากินทุกยี่ห้อนี่คงเมา หลับนะ นี่เป็นกระป๋อง มีทั้งลำข้าวเหล้าขาวเหล้า ผลไม้อะไรนี่สปายอะไรมีหมด เจอยังเจอยี่ห้อไหนยังเจอก็ ดูราคาได้นะ มีหมด โอ้ของญี่ปุ่นก็มี เป็นเบียร์หรือเป็นอะไรเนี่ย เชียร์ญี่ปุ่นอ่ะเชียร์ ไม่รู้คืออะไรเบียร์ต่างประเทศ อันนี้ลำข้าวป่ะ ส่วนแอลกอฮอล์เหล้าผลไม้ เบียร์ป๋อง บอกราคาเสร็จนะ กี่ลิตรป๋องใหญ่ป๋องเล็ก ในห้างเซ็นทรัล โอ้ชีวัต เดี๋ยวนี้ ขวดอะไรนี่เปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลย
พนักงานแผนก produce ติดต่อที่แคชเชียร์หมายเลข
เปลี่ยนรูปแบบใหม่หมดแล้ว
ขอบคุณค่ะขอเชิญพนักงานแผนก produce ติดต่อที่ SCO ขอเชิญพนักงานแผนก produce ติดต่อที่
อันนี้ Green Label Green Gold มีหมด Green Gold Black Red มีทั้งขวดเล็กขวดใหญ่นะดูให้ดีครับ โอ้ XO เดี๋ยวนี้ไป14,400แล้ว ขวดอะไรขวด70ด้วย โอ้ ขวดเป็นรุ่นใหม่หมดแล้ว แต่ดูเงี้ยรู้ว่า จะซื้อก็เปิดดูได้ ว่าจะมาซื้อขวดไหน เขาเรียกว่าเป็นตาราง โปรแกรมตาราง ไม่งั้นจะซื้อทั้งทีก็ไม่รู้ว่านึกไม่ออกว่าจะซื้อยี่ห้อไหน โหมี ยาดองเมืองนอกด้วยอ่ะ นี่เหมือนของเมืองจีนหรือญี่ปุ่นเนี่ยเกาหลีญี่ปุ่น สาเกอะไร เหล้าสาเกวะ มีวอดก้า เหล้าขาว เนี่ยเรื่องไวน์ เราก็ไม่ถนัดนะไวน์พอไวน์เราไม่มีความถนัดเลย ถนัดอย่างเดียวก็คือ พวกสายวิสกี้กับเหล้า บรั่นดีอย่างเงี้ยสายพวกนี้ถนัด จอห์นนี่วอลเกอร์พวกนี้ถนัด แต่พวกนี้ไม่ค่อยถนัด ดูกันแล้วกัน สายใครคนไหนชอบอะไร ความถนัดแบบไหนก็ดู มีตั้งแต่499กับ ขึ้นไปเรื่อยๆ เอ๊ะอันนี้ไม่รู้มันแบบมีองุ่นน่าจะเป็นไวน์แต่ขวดเหมือนแชมเปญนะ699น่าจะไวน์แดงกับไวน์ขาวอ่ะ เก็บไว้ดูได้ความรู้นะจะดื่มมาก็เอามาเปิดดู รู้เลยจะเอารุ่นไหน สู้ราคาที่เท่าไหร่ ก็คืออยากเมาราคาที่เท่าไหร่ <laughs> นี่699หมดเลย อยากเมาที่ราคาเท่าไหร่อ่ะ โอ้โหมีเป็นร้อย เป็นร้อยยี่ห้อนะเลือกเบียร์ทั่วโลกอะนะมีหมดเลย ที่นี่ถือว่าเยอะ เยอะมากเท่าที่ดูมา โอ้ยเลือก เยอะจนเลือกไม่รู้จะเลือกอะไรดี ผมมีแพ็คคู่เลยนี่ก็แพ็คคู่ ถ้ากินตามโบก็ถูกหน่อย แต่เบียร์ ไม่ใช่เบียร์ไทยส่วนใหญ่มันจะจืด เบียร์ไทยเข้มข้นสุดแล้ว ยิ่งเบียร์ญี่ปุ่นยิ่งจืด นิ่มๆอ่ะมันนิ่มอ่ะเขานิ่มจนกลายเป็นถ้าคอเหล้าเขาเรียกว่าจืดแต่ในความจริงมันคือเขาทำนิ่มระบบนิ่ม โอ้โหมีหมดเลย นี่ไฮนิเก้นนี่ก็ชูโรงนะ ของ50 กว่าบาท ของก็ แต่ว่า ถ้าถามนะคนไทยตอนนี้ที่ว่าดังสุดๆก็ลีโอกับ เบียร์ช้าง เพราะมันเข้มข้นมันซ่าดี เบียร์ช้างเนี่ย อันนี้เป็นซีนเป็นแพ็คเลย ตอนนี้เราคงจะรู้ว่าเลือกจะกิน จะดื่มแบบไหน ยี่ห้ออะไร ราคามีให้เปรียบเทียบว่าจะเมาที่ราคาเท่าไหร่ เท่านี้แหละก็คือ จะกินขวดไหนก็หยุดตรงนั้นนะ หยุดดูเลยราคา ชอบยี่ห้อไหนมันมีทั่วโลกกันแหละดูกันเอาเองแล้วกัน จากเมาตรงไหนก็หยุดที่ตรงนั้นราคาอยู่ตรงนั้นแหละ นี่ก็คง น่าจะเป็นส่วนผสม สีขาวนี่ก็น่าจะเป็นผสมพวก ไอ้บาร์เทนเดอร์ผสมพวกผลไม้อะไรเหล้าเนี่ยอยู่ที่ฝีมือในการผสมใน อยู่ตามคลับตามอะไรพวกเนี้ย บางอย่างไม่รู้กินยังไงก็ไม่ทราบนะ บางอย่างมันต้องผสม แต่เหล้าขาวส่วนใหญ่ต้องไปผสม ที่ผสมผลไม้ผสมอะไรอยู่ที่ความอร่อย แต่ก็อร่อยนะแรงด้วย